คุณรู้หรือไม่อะไรคือหนึ่งซ้อเท่าไหร่คือหนึ่งมุด หน่วยวัดเหล่านี้คือหน่วยตวงวัดอะไร อยากรู้ใช่ไหมครับ มาสิ ผมจะอธิบายให้ฟัง
ไม่ว่าจะเดิน
นี่คือมุดอันนบวี มาตราชั่งตวงโบราณ ซึ่งหากข้าว แป้ง อินทผลัม เต็มภาชนะนี้
เบี้ยแพร่กระจายอยู่ทั่วไป
จะมีปริมาณการตวงเท่ากับสองอุ้งมือ ซึ่งท่านนบีได้ทำแบบอย่างเอาไว้แบบนี้
เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าใบ
หนึ่งมุดหนักเจ็ดร้อยกรัม
จะผ่อนที่ไรก็เจอดอกเบี้ย
สี่มุดเท่ากับหนึ่งซ้อ หนึ่งซ้อเท่ากับสี่มุด หนึ่งซ้อเท่ากับสองถุง สี่มุดเท่ากับหนึ่งซ้อ หนึ่งซ้อเท่ากับสี่มุด หนึ่งซ้อเท่ากับสองถุง มุสลิมทุกคนต้องจ่ายข้าวสารฟิตเราะห์สองถุงต่อหนึ่งคน สำหรับผู้ป่วยคนชราที่ถือศีลอดไม่ไหว จ่ายฟิดียะห์หนึ่งถุงต่อหนึ่งวัน ข้าวเสาให้ถุงละ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ราคา ห้าสิบ บาท ข้าวหอมมะลิถุงละ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ราคา เจ็ดสิบห้า บาท เรายังมีบริการสำหรับผู้ต้องจ่ายกัฟฟาเราะห์จำนวน หกสิบ ถุงต่อหนึ่งท่าน ข้าวหอมมะลิท่านละ สี่พันห้าร้อย บาท ข้าวเสาให้ท่านละ สามพัน บาท โดยอามานะห์จะมีบริการส่งถึงมือมิสกินผู้มีสิทธิ์รับสกาตตามหลักการ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาด สหกรณ์จะดำเนินการมอบข้าวสกาตตั้งแต่ต้นเดือนรอมฎอน จึงขอให้พี่น้องรีบแสดงความประสงค์และโอนเงินเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการให้ทันเวลาตามกำหนดของบทบัญญัติอิสลาม โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ห้า สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม